คำค้นหายอดนิยมปี หกแปด คุณเคยไหม search ว่าอันนี้คืออะไร
อันดับหนึ่งไม่น่าเชื่อ มีการลุกขึ้นประท้วงอย่างต่อเนื่องฟากสีส้มลุกขึ้นมาบอกว่าคุณเป็นกีกี้หรือยังไงโห
ครับ ซาแซงคืออะไรนี่นะฮะแฟนคลับพฤติกรรมคุกคามมากไปหน่อยจิกมานี่คนหากันเยอะผมก็หาเหมือนกันหนมนะนะครับ
ดูหน่อย อ่า
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราช่วงสิ้นปีแบบนี้เรามาสรุปกันสักหน่อยดีไหมคุณนิชนันเข้า Google ไหมฮะ
เข้าอืม
เวลาจะหาข้อมูลเนาะ
เดี๋ยวนี้เข้าน้อยนิดนึงเพราะจะกระเดดไปทาง เอ ไอ ละ
เราก็อาจจะเข้า Chat จี พี ที บ้างหรือว่า เอ ไอ บ้างนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อ
ค่ะ
เอ ไอ มีจำนวนเยอะขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าคนไป search หาเรื่อง เอ ไอ ใน Google นี่เยอะมาก แล้วกลายเป็นว่าเว็บไซต์ที่เอาไว้ทำเพลงทำรูปทำวิดีโอถูกค้นหาบน
อืม
Google เยอะมากนะครับแต่แอปพลิเคชันได้รับความนิยมน้อยลงเพราะว่าตัว
ค่ะ
คนเราเนี่ยเวลาจะโหลดอะไรมาใส่มือถือเนี่ยบางทีมันเปลืองเมมเขาก็เลยไปหาใน
ถูก
Google แล้วก็อะไรที่เป็น website base หรือ mobile base สามารถทำได้เลยไม่ต้องโหลดแอปก็สามารถทำไปเลยนะครับทีนี้มาดูกันหน่อยว่ามีการสำรวจชื่อว่า
อืม ค่ะ
Year in Search สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เป็นพฤติกรรมการค้นหาแล้วก็สะท้อนความกังวลความหวังของสังคมไทยสำรวจโดย
อืม ค่ะ
Google นี่แหละ
อืม
ก็มี สาม ประเด็นหลักที่มาแรงในการ search ปีนี้ของคนไทยที่เห็นได้ชัดว่าเราค้นหาเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ มากขึ้นมีเรื่องของภัยพิบัติและก็นโยบายรัฐบาลนะครับ
ใช่ อืม ค่ะสามประเด็นนี้นะคะตรงนี้สะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าคนไทยเนี่ยต้องการข้อมูลที่เร็วเร็วเพราะอะไร Search Google เด้งขึ้นมาเลยนะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะคะผ่านทาง Google Search เร็วทันเหตุการณ์แล้วก็นำไปใช้ได้จริง สามหมวดเนี้ยสะท้อนพฤติกรรมของผู้ใช้เองค่ะทีนี้ถ้าเกิดจะไปดูเนี่ยสิบอันดับคำค้นหาหลักๆที่คนคีย์เข้าไปใน Google Search มีอะไรกันบ้าง
อันนี้เป็นภาพรวมนะสิบอันดับคำค้นหายอดนิยมปีหกแปดยังไม่มีแบ่งเป็นหมวดหมู่เดี๋ยวเราไปแบ่งหน้าหลังๆนี่
อันดับหนึ่งเอไอ โดดเด่นมาเลย Gemini
เจมินาย
จริงๆ Gemini ก็เป็น เอ ไอ ของ Google เขานั่นแหละ
นั่นแหละ
นะคะก็อาจจะเข้าไปดูมากขึ้นว่า Gemini ทำอะไรได้บ้างเพราะทำได้หลายอย่างเหลือเกินเลยนะคะเป็นอันดับที่หนึ่งไป อันดับสองค่ะเที่ยวไทยคนละครึ่ง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆแล้วไงสิ้นปีปีหน้ายื่นภาษี
อืม
จะไปใช้ส่งใช้สิทธิ์อะไรกันเนี่ยก็ลองไปดูตรงนี้ได้นะคะ
ตามมาด้วย
ChatGPT เอ ไอมาอีกแล้ว
นี่ไง เออนะครับแผ่นดินไหวคนละครึ่ง plus สงครามส่งด่วน
เอ๊ะอันนี้มายังไง
Thunder Express นะฮะ
ค่ะ
กุญแจกลางใจอันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจจริงๆผมไม่ได้ search แน่นอนน่าจะเป็นชื่อนิยายซีรีส์หรืออะไรบางอย่างไม่มั่นใจนะครับ
เออ ค่ะ
ไอโฟน สิบเจ็ด เปิดตัวปีนี้ DeepSeek นะครับแล้วก็คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์อันนี้เป็นซีรีส์นะครับ
หมวดหมวดนั้น
อ่านะฮะทีนี้ก็ทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นการผสานกันของหลายเทรนด์นะฮะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะว่าทุกอย่างดู
อืม
ดูมันกระจัดกระจายพอสมควรเนาะโดยเฉพาะแต่การแข่งขันในกลุ่มของ
ค่ะ
เอ ไอ ยังคงแรงครับ แม้ว่า Gemini จะอยู่อันดับหนึ่ง แต่ว่า
อืม
ChatGPT DeepSeek ก็ติด top สิบ มาเหมือนกันนะครับ เอาละมาดูหมวด
ใช่
เอ ไอ กันหน่อยว่าคนหาอะไรนี่ผมไปดูมาแล้วนะ แต่ละอันทำอะไรได้บ้าง
อืม
อันดับหนึ่ง Gemini อยู่แล้วนะครับ ลองลงมา ChatGPT อันนี้
อืม
well known อยู่แล้วทุกคนรู้จักนะครับ DeepSeek เอ
อืม
ไอ จีนนะครับมาอยู่แล้ว แต่ Hailuo เอ ไอ
เออ
Picverse เอ ไอ สี่ กับ ห้า เนี้ยเป็น เอ ไอ ที่เราสามารถใส่ prompt เข้าไปแล้วสร้าง generate เป็นวิดีโอออกมาได้
เนี่ย PicVerse ดิฉันก็เสียตังค์ไปแล้ว
อ้าวคุณเสียตังค์แล้วเหรอ
ใช่ ดิฉันก็เกิดจากการอยากจะเรียนรู้
คุณผู้ชมเข้าไปดูโซเชียลมีเดียคุณนิชนันอาจจะเห็นคุณนิชนันเต้นแบบบิยองเซ่อยู่บนฟลอร์ก็ได้ไง
ดิฉัน unsub แล้วดิฉันใช้ไม่คุ้ม แต่ตัวนี้ไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยตัวที่สี่
ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่ะฝั่งผมมี Notebook แอล เอ็ม อันนี้เราก็ใช้นะ
จะใช้อยู่ตลอดอืม
เราใช้ทำงานนะครับสามารถป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วก็ให้มันหาข้อมูลเพิ่มได้ มี แอล เอ็ม Arena อันนี้ก็เว็บสำหรับ เอ ไอ สำหรับทำรูปภาพ Suno นี่ทำเพลง
ค่ะ อา
ใส่ prompt เข้าไปแล้วมันจะทำเป็นเพลงออกมา
เดี๋ยวนี้ถ้าเข้าไปในแอปแดง YouTube
อืม
มีเพลงที่เกิดจากนักร้อง เอ ไอ เสียงนักดนตรีก็ เอ ไอ เยอะเลยนะคุณ ฟังไปเพลินๆนึกว่านักร้องจริงสรุปอ๋อเป็น
โอ้
เอ ไอ
เอาไปทำพอดแคสต์ก็น่าจะได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ
อืม
แล้วก็มีคุย เอ ไอ
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยาย
อืม
สามารถให้เราใส่พล็อตเรื่องลงไปได้ เราอยากได้พล็อตแบบไหน พระเอกประมาณไหน พระเอกในฝันเป็นอย่างไร แล้วให้มันเล่าให้ฟัง
อ
นะครับ มันืแต่งเรื่องแล้วเล่าให้ฟังได้
ม
คุยกันได้เนี่ยเขาเรียกคุย
ค่ะ
เอ ไอ นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ
ค่ะ
Claude
อา
อ่า Claude นี่เก่งเรื่องเขียนบทความนะครับ แต่ว่าหลังๆมาเราไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้นะเอาล่ะ
เหมือนเขายังเหมือนเขาอันที่พูดตามตรงจากการใช้งานนะ เหมือนเขายังกำลังพยายามจะพัฒนาตาม
อืม
ChatGPT Gemini ให้ทันอยู่
คือต้องบอกว่าแรก ๆ มาแรงนะ Claude เนี่ย
อืม
หลัง ๆ ใน Gemini เอย ChatGPT เอย Notebook แอล เอ็ม เองด้วยเนี่ย พัฒนาค่อนข้างเร็วนะก็จะออกมาในใช้งานได้หลายรูปแบบมีเชิงลึกมากขึ้น
อืม
เขาบอกว่ากระแส เอ ไอ ในไทยตรงนี้เนี่ยนะคะ จากคำค้นหาด้วยเนี่ยกำลังก้าวพ้นการใช้งานพื้นฐานไปแล้ว สู่การเป็นเครื่องมือในการทำงานไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าหลายสายงานหยิบเอา เอ ไอ หยิบเครื่องมือที่เหมาะสมมาใช้เป็นผู้ช่วยของตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการสร้างสรรค์จริงจังมากขึ้นนะคะ มี Gemini นำตลาด
ก็ Gemini นำอยู่ตามด้วย ChatGPT DeepSeek และ
อืม
เอ ไอ เฉพาะทางที่หลากหลายหลากแพลตฟอร์มอ่ะ
อืม
ข่าวแล้วครับ นี่มาดูกันหน่อย สิบ อันดับข่าวที่คนไทย search ในปีที่ผ่านมา
เยอะมากที่สุดอันดับหนึ่งแผ่นดินไหวค่ะแน่นอน เพราะว่าโดยเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มันเกิดในกรุงเทพมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ
คนก็ search กันสนั่นหวั่นไหวครองอันดับหนึ่งไปเลย อันดับสองค่ะ คนละครึ่ง plus
คนอยากรู้เงื่อนไขนะครับเป็น keyword แล้วก็ต่อมาเป็นปราสาทตาเมือนธมจริงๆข้ามไปอันดับห้าเลยก็ได้ปราสาทตาควายนะครับแต่อันดับสี่เนี่ยเป็นบ้านเพื่อคนไทยมาแทรกสักหน่อยนะครับแต่ว่าเชื่อว่าปราสาทตาเมือนธมกับปราสาทตาควายแล้วก็เรื่องไทยกัมพูชาเบอร์เจ็ดอันดับที่เจ็ดเนี่ยน่าจะยังต้องค้นหากันอีกหลายทีนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
อืม มาด้วยกันแหละ ค่ะ
แล้วก็ตัวบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยมันบูมอยู่ช่วงหนึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรโครงการตอนนี้
อืม ซา ซาไปแล้วซาไปตามรัฐบาลที่เปลี่ยนไปอันดับหก
เออ แต่อืม
วัดไร่ขิงอันนี้ก็สั่นสะเทือนวงการผ้าเหลือง
อืม
นะคะก็เปิดมาด้วยอืมพายุวิภานี่ก็
พายุวิภา
พายุเนี่ยคนก็สนใจเยอะวิภาพายุคาจิกิเป็นช่วงเวลาที่ต่อเนื่องกันไปนะคะแล้วก็ตึกถล่มมากับแผ่นดินไหว
แล้วก็ตึกถล่ม ก็ถือว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสิ่งที่ relate กันนะครับก็คำค้นหาชี้ชัดนะครับว่าคนให้ความสำคัญกับข้อมูลที่มีผลกระทบกับชีวิตของเขา
อืม
ภัยพิบัตินโยบายรัฐแล้วก็ความมั่นคงชายแดนสะท้อนให้เห็นการตามข่าวที่คนไทยต้องการตามข่าวที่รวดเร็วทันต่อสถานการณ์นะครับเอาละหมวดหมู่ข่าวผ่านไปแล้วต่อไปเป็นซีรีส์พูดตามตรงครับยอมรับสารภาพเลยว่าผมไม่ได้รู้จักทุกเรื่องแต่ว่าเอามาให้ดูกันแต่ที่แน่ๆอันดับหนึ่งในปีนี้ซีรีส์ที่คนพูดถึงก็
อ่า
Mad Unicorn สงครามส่งด่วน
ใช่แล้วก็ติดติดอันดับอันแรกด้วยที่รวมกันเนี่ยนะคะอันดับสองก็เรื่องเนี่ยคุณพี่เจ้าขาอะไรเนี่ยดิฉัน
นะครับ ดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
ก็ไม่ได้ดูอันนี้ก็ดังช่วงนี้เขมจิราต้องรอด
<laughs> คุณดูไหม
ติ ไม่ได้ดูดิฉันไม่ได้ดูเลยสักเรื่องหนึ่งอันนี้สารภาพนะคะแต่เห็น
ไม่ได้ดู สายรักสายเลือด
เห็นมีมมาโผล่ในพวกคลิปสั้นต่างๆสายรักสายเลื่อนอันดับสี่อันดับห้าบนพระจันทร์มีกระต่ายอันดับหก
อืม มีจริงไหมเนี่ยเออทวง
<laughs> ทวงเจ็ดผาแดงนางไอแปด
หนักเลยคราวนี้
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง
เอาแล้ว
ไม่ได้ดูสักอย่างเลย
เออมีอีบัวกับไอ้ขวัญด้วยนะครับแล้วก็มีปริศนาปมไหมนะครับเอาล่ะทั้งหมดตรงนี้ก็จะเห็นว่าสงครามส่งด่วนมาแรงแซงโค้งนะครับเพราะว่ามีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงของบริษัทขนส่งแล้วก็คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นี่เป็นละครพีเรียดอยู่แล้วทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเนี่ยพอละครอันดับหนึ่งอะนะซีรีส์อันดับหนึ่งก็กลายเป็นว่า
เออ
จริงๆคนไทยน่าจะยังชอบอยู่นะสำหรับอะไรที่มันอิงกับเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ
ความบันเทิงในไทยเนี่ยหลากหลายมากๆให้ดูเกาหลีกับจีนหน่อยคือต้องบอกว่าซีรีส์จีนเนี่ยมาแรงแซงโค้งพอสมควรหลายคนถึงขั้นยอมจ่ายตังรายเดือนเข้าไปดู
ใช่
ซีรีส์จีนนะครับ
ซีรีส์จีนแนวตั้ง
แนวตั้งด้วยนะ <laughs> แล้วภาคไทยด้วยนะประเด็นเอาล่ะครับก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เขามาบุกเราแล้วกันต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับแต่อย่าลืมนะสนับสนุนคนไทยด้วยนะนะครับ
เออ ค่ะถูก
ซีรีส์เกาหลีกับจีนมีอะไรบ้างซีรีส์เกาหลีที่คนค้นหาเยอะที่สุดคือ Squid Game นี่
Squid Game นะเล่นลุ้นตายสอง Squid Game สองนั่นเองนะคะมีเมนูรักพิชิตใจราชาอันนี้ดิฉันเห็นน้องที่บ้านดูอยู่นะ
อ่ะ
<laughs> ดิฉันก็ไม่ได้ดู
<laughs> เหมือนเราเหมือนเราไม่ได้ดูแต่เรากำลังดูว่าใครดูบ้าง
ใช่ อันดับสาม
หนุ่มดวงจูกับหมอดูคนจ่วยนะครับใช้คำนี้นะฮะ
หนุ่มดวงจู อ๋อ อันดับสี่ปลอมมาเรียนเนียนมาสืบมีเอสไลน์ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานไม่รู้แฟนรายการเราดูบ้างหรือเปล่านะเรื่องเหล่านี้นะคะ
เออ อืมนะครับ
โบมุนซอมเพลย์บุ๊กชุดกาวปราสาทหลอนวิญญาณชั่วโมงโกงความตายโอ้ดิฉัน
โอ้บางเรื่องอยู่ในสตรีมมิ่งนะครับผมเห็นอยู่แล้วก็ซีรีส์จีนนะครับ
อืม
นะ <laughs> กระวานน้อยแรกรักนะครับอริรักลิขิตใจวาสนาของปลาเค็มนะฮะ
ชื่อน่ารักเชียว
เหนือสมรภูมิสู่ห้วงเมฆาเคราะห์สวรรค์ทันรักเกมรักในเงาลวง รักเธอที่สุดเลยบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณตำนานรักสวรรค์จันทราดูแล้วเหมือนชื่อละครไทยสมัยก่อน
เออ อืม
แต่อันเนี้ยสารภาพเลย <laughs> ไม่ได้ดูสักเรื่อง
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเหมือนกัน
เอาเรื่องการเดินทางหน่อยคุณนิชนันอันนี้มีในประเทศกับต่างประเทศนะ
อ่ะมา อืม
อ่าเอาในประเทศนี่ อุ้ยคนไปกำแพงเพชรเยอะเหรอ
อ๋อไม่น่าเชื่อไหม
ไม่สิอันนี้คือ search หา
search หามันต้องมีมีอะไรแต่มันเป็นเทรนด์การเดินทาง
เมืองรอง
หาเพื่อเดินทางเออก็จะได้เห็นว่าการไปเที่ยวเมืองรองนี่มีเยอะมากขึ้นกำแพงเพชรอันดับหนึ่งสุโขทัยอันดับสอง ลำปางอันดับสามเอาสามจังหวัดเนี้ยไม่ใช่เมืองหลักเลยนะ
อืม
เออเมืองรองนะ
เมื่อก่อนเป็นทางผ่านเนาะ
อ๋ออันดับสี่เป็นย่านและทรงวาด
ผมไปมาแล้วไปถ่ายรายการของฐานเศรษฐกิจนี่แหละ
อ่านี่ นี่นะคะ
อืมอร่อยมากนะฮะ
<laughs> ทรงวาดอร่อยมากอันดับห้าชะอำอันนี้ก็อมตะนิรันดร์กาลนะคะเดินทางสะดวกอันดับหกเกาะหมากมีบางปูด้วยอันดับแปดหนองบัวลำพูอำนาจเจริญแล้วก็วังน้ำเขียวอยู่ในอันดับที่สิบตรงนี้เห็นไหมสะท้อนเลยว่าคนหันมาสนใจเที่ยวเมืองรองมากขึ้น
อืม ก็ search หาแล้วก็บางคนแคมปิ้งสายปีนเขาปีนป่า
ถูกแล้วก็เรื่องของแพ็กเกจแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวจากภาครัฐด้วยไง
อืม อ่าเพราะว่าอยากให้ไปเที่ยวเมืองรองนะครับดูดีๆนะเดี๋ยวเมืองรองไปเที่ยวเมืองหลักคนไม่ไปแล้ว
อ่า ใช่ เออมีแพ็กเกจช่วยเพิ่มมากขึ้น หกสิบ สี่สิบ อะไรก็ว่าไป
สถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศที่คนไทย search หามีภูฐานจูไห่อันนี้จีนซินเจียงก็จีนนะครับวังเวียงนอร์เวย์ฟูกวกนี่อยู่เวียดนาม
อืม เวียดนาม
ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางใต้จริงๆติดกัมพูชาอยู่นะเซนไดนี่เป็นเมืองที่เคยโดนสึนามิเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ญี่ปุ่น
อืม อืม
มาเก๊าเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับแล้วก็เฉิงตูเฉิงตูนี่มีหมีแพนด้าเรา co กับจีนเวลา co กันเรื่องหมีแพนด้าเรา co กับเมืองเฉิงตูเนี่ยแหละนะครับและอินโดนีเซีย
อืม
โอ้มีคนไทยไปเที่ยวอินโดนีเซียเยอะเหมือนกันนะ
จีนคว้าไปเยอะเลยหลายเมือง
จีนมีจีนมีจูไห่ซินเจียงนะครับ อ่าถ้ารวมมาเก๊าด้วยก็สามเมืองอ่ารวมเฉิงตูก็สี่
ช่วงนี้จะเห็นเทรนด์คนไทยนิยมไปเที่ยวจีนเยอะ
อืม
ทัวร์ที่พาไปเที่ยวที่จีนก็เยอะจริงๆเนี่ยการท่องเที่ยวมีการรวบรวมไว้ด้วยเหมือนกันนะตัวเลขไปเที่ยวจีนเยอะนะคะสำหรับคนไทย อันดับต่อมา
คุณเคยไหม search ว่าอันนี้คืออะไร
เป็นดิฉันหาประจำนะคะคำค้นหา สิ่งนี้คืออะไรหรือว่าคือนะอันดับหนึ่งไม่น่าเชื่อ เกิดจากการ
เป็นวาทกรรมในสภาละกันเออเป็นตัวกี้หรือเปล่า
อภิปราย เอ่อการอภิปรายของ ของฝ่ายค้าน
เออ
แล้วก็มีการลุกขึ้นประท้วงอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ทำให้ฝ่ายค้านฟากสีส้มลุกขึ้นมาบอกว่าคุณเป็น
ตัวกี้หรือเปล่า
เอ่อกีกี้หรือยังไงโหตอนนั้นก็ตีความกันไปหลากหลายงงๆ
เออ แต่ว่าสุดท้ายตัวกี้ก็คือตัวกี้ใน ซีรีส์ไอ้มดแดงนะครับ เป็นตัวลูกกระจอกของช็อกเกอร์นะฮะแล้วก็
ออกมาแล้วตาย
ซาแซงคืออะไรนี่นะครับแฟนคลับที่
มีพฤติกรรมคุกคามหน่อย
ไม่ที่เกิดพฤติกรรมคุกคามมากไปหน่อยนะครับ after shock เนี่ยพูดกันเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับสแกมเมอร์คืออะไรกฎอัยการศึกคืออะไร
อืม
เพราะมีการประกาศนะครับในช่วงที่ผ่านมารอสามสิบเอ็ดคืออะไรนะฮะแล้วก็มีอาจจะยังนะคืออะไรนะครับนี่
อันนี้ภาษาติดปาก Gen Z Gen Z
โอ้บางทีเราก็บางทีผมก็หาเหมือนกัน
<laughs>
ซิกมาคืออะไรโอ้ที่ซิกมานี่คนหากันเยอะผมก็หาเหมือนกันนะครับเอาเป็นคำนิยามชายหนุ่มของเด็กๆแล้วกันที่ว่าอยากได้
ค่ะ
sigma boy อะไรอย่างนี้นะ
แปลว่า
เออเป็นโอ้ผมแปลยากมันคือชายที่มีความเพียบพร้อมอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่แต่เขาคุยกันเรื่องซิกมาอยู่นะครับหนมนะนะครับ
เหรอ อ๋อ อา
แตะเอียเนี่ยครับแตะเอียบางคนไม่ทันไงก็ต้องมา search นะครับ
อ
ว่าจืริงๆแตะเอียคืออะไรแตะเอียคือการให้เงิน
ม อา
นะครับผู้ใหญ่ให้เงินเด็กในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดที่เป็น Year in Search สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำมาฝากกันนะครับ
อืม
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ